วันนี้ดูใน โทรทัศน์ เขาเอาคำว่า คำภาษาไทย ที่ภาษาไทยพูดกัน เราเอามาออก อากาศ คำว่า บัวใต้น้ำ คือหมายความว่าอะไร หรือหมายความว่าอะไร เราก็เข้าใจกันอยู่แล้วอธิบายอย่างนั้น เป็นอุทาหรณ์เปรียบเทียบ ของ พระพรหมพระมหาพรหม ที่มานิมนต์อาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้า ให้แสดงธรรม โปรดสัตว์โลก ตอนที่พระองค์ตรัสรู้ ใหม่ๆแล้วเห็นว่าธรรมมันยาก ไม่อยากจะสอนคิดจะสอนใจ แต่พระพรหม มีญาณสูง มีเจโตปริยญาณ ญาณอย่างรู้ใจคน คืออย่างรู้ใจของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นของอย่างรู้ไม่ยากเมื่อมีญาณแล้ว เพราะ ญาณของพระเจ้า แก่กล้า รับได้ไม่ยาก ก็รู้ได้ละเอียด เห็นว่า คือว่าพระพุทธเจ้าดูถึงความยากของธรรม ที่พระองค์ปฏิบัติตั้ง6 ปี จึงได้บรรลุ ธรรมสูงสุด เห็นว่ายากมาก ที่จะสอนผู้อื่นซึ่งเป็นมนุษย์สามัญชน ปุถุชนผู้มีกิเลส ให้รู้ให้เข้าใจได้มันยาก มันยากจริงนะทางพระพุทธเจ้า สมัยเรานี้อยู่เมืองไทย คนไทย ถือว่ายึดถือว่า พระพุทธศาสนา นับถือกัน ตามที่พูดกันหรือตามที่คาดคะเนกัน ก็ 95% นับถือพุทธศาสนา หมายความว่า ต้องรู้จักศีลห้าและทุกคน หรือจำนวน 95% แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนี้ ในครั้งพระพุทธเจ้าเขาอินเดียไม่รู้จักศีลห้า เราลองตัดรู้ ไม่มีใครรู้จักก็ศีลห้า มันยากเลย จะสอนให้เขารู้จักศีลห้า เอาสอนยังไง ก่อนจะรู้จักศีลห้า ก็ยังต้องสอนให้ รู้จักพระรัตนตรัยรู้จักพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เพราะอันนี้สำคัญ ตอนนั้นใครนับถือพระพุทธศาสนา ถ้าประกาศออกมาว่าข้าพเจ้า ขอถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่รักลึกถึงตลอดชีวิต ก็ถือว่าผู้นั้น นับถือพุทธศาสนาแล้ว ถึงยังไม่รักษาศีลอะไรก็ตาม หรือเป็นผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยแล้ว ก็ถือว่านับถือพุทธศาสนา นี่ไอ้การที่ว่าเป็นดอกบัวใต้น้ำมันก็จริงๆนั่นแหละ พอที่อยู่ใต้น้ำลึกบอกประเภทที่สี่ มันอยู่ลึก กว่าจะโผล่ไม่รู้กี่วัน พ้นน้ำมันยิงน้ำ หลากน้ำลึกด้วย ก่อนจะโผล่พ้นน้ำได้ ยากก็บาดีเน่าเสียเปล่า โอ้บ้างปลาบ้างมากัดกิน มันจริงอย่างนั้น แล้วก็ยากจริง พระเจ้า ถ้าเราไม่คำนึงถึงไม่รู้ถึงความเป็นจริงของ คนอินเดียในสมัย พุทธกาล เขานับถือศาสนาอื่นไม่ได้ยึดถือศีลห้า ไม่รู้จักศีล พวกที่เป็นฤาษี กดินดาบสพวกนี้รู้จักศีลห้าศีลแปด แต่เป็นจำนวนน้อย หมู่นั้นก็100-200 คน มีเท่านั้น ถ้าสมัยโบราณคนอินเดียก็ ไม่มีไม่น้อยกว่า200-300 ล้านอยู่แล้วแหละสมัยโบราณ แต่เดี๋ยวนี้700 กว่าล้าน นี่คนที่ว่าเป็นดอกบัวใต้น้ำมันเหมือนคนไม่ได้ผุดได้เกิดนะ อย่างพระของจีนน้องที่ว่าชื่อพระเว่ยหลาง ไม่รู้หนังสือเป็นพระอรหันต์นะ เมื่อตอนแรกไปอยู่วัด เจ้าอาวาส ท่านให้ ตำข้าวทุกวัน พอที่วัดจีนก็ไม่มีบิณฑบาต ตำข้าวแล้วหุงข้าวกินเช้าเย็น กินข้าวเย็นด้วย ไอ้เรื่องกินข้าวเย็นนี่ก็เหมือนกัน อันนี้เราอาจจะเข้าใจว่า ครั้งพระพุทธเจ้า เมื่อแรกตอนตรัสรู้ ไม่กินอาหารเย็นเนี่ย พระยังกินข้าวเย็น เพิ่งมาตอนหลังว่ากี่ร้อยปีนั้นไม่ จำไม่ได้หรือยังไม่ครบ เป็นบัญญัติกันใหม่แล้วฉันมื้อเดียว เดินทางเย็น ที่ได้บัญญัติวินัยข้อนี้ขึ้นก็ คือเนื่องจากว่าตอนเย็น พระไปเที่ยวบิณฑบาตตามบ้านชาวบ้านมืดๆค่ำๆนี่โจรผู้ร้ายก็ชุกชุม โจรจะปล้นตามชาวบ้าน อะไรต่างๆ เจ้านารี ไล่โจรไม่ทันไปพบพระจะเดินตะคุ่มตะคุ่ม ก็จับเอาพระมา หาเป็นโจร ตอนที่นี้พระพุทธเจ้าจึงได้บัญญัติ ห้าม ไม่พระเอาบิณฑบาตตอนเย็น ไม่พระฉันข้าวค่ำ มีที่มาอย่างนี้ จึงบัญญัติเป็นวินัยข้อหนึ่ง ไม่ให้ฉันอาหารเป็น ตั้งแต่ลง ตั้งแต่เที่ยงไปแล้วจนถึงวันรุ่งอรุณ นี่การปฏิบัติธรรมของ ผู้จะปฏิบัติให้เกิดผล จิตต้องมี อย่างหนึ่ง เรียกว่าจิตมีโยนิโสมนสิการ คือจิตน้อมเอาธรรมเข้ามาสู่ใจของเรา เป็นการฟังธรรมนี้เมื่อไหร่ เราฟังธรรมแล้ว ฟังออกว่ามาเรื่องอะไร มันน้อมเข้าสู่ใจเรา ว่าเราอยากจะประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอน ให้จิตใจเกิดเลื่อมใส หรือเกิดศรัทธาเกิดความเชื่อขึ้น ในข้อธรรมะนั้น แล้วก็ จดจำธรรมะนั้นไว้ อันนี้แหละ ที่เรียกว่า เป็นโยนิโส คือน้อมเอาสิ่งที่ดี ที่งามเข้ามาสู่จิตตน เช่นเวลาฟังพระสวดมนต์ ถึงแม้จะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ถือว่า เป็นคำสั่งสอนของพระเจ้ามนต์นั้น เราฟังแล้วให้จิตสงบจิตไม่วอกแวก จิตอยู่ในคำสวดมนต์นั้น จิตก็เป็นสมาธิ ก็ได้บุญ ไม่ว่าไม่จำเป็นว่า เราฟังสวดมนต์ออกแล้วจึงจะได้บุญ มันได้บุญตรงที่จิตเราเป็นสมาธิ ตั้งใจฟัง ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นไปคิดไปยัก ไปเข้าใจผิด มาไม่เชื่อว่าไม่จริงอะไรต่างๆไม่มี จิตน้อม มานี่สวดมนต์เป็นคำของพระพุทธเจ้าสอนไว้ การเราน้อมเข้ามา นั่นเรียกว่าโยนิโส ในการปฏิบัติธรรม ถ้าวันไหนขี้เกียจขี้คร้านมา เราต้องปลุกตัวโยนิโสนี้ให้เกิดขึ้นมา แต่เวลาเจริญอิทธิบาทสี่ โศกฉันทะ คือความพอใจในธรรมที่เราเลือกให้เกิดขึ้น ให้น้อมธรรมขึ้นสู่จิต ให้จิตระลึกถึงความดีของธรรม ฉันทะ ความเอาใจใส่ในสิ่งนั้น คือในธรรมที่ปฏิบัติอยู่ อย่างนี้ก็เป็นผู้มีโยนิโส วิริยะ คือความเพียรที่ นั่งเพียรภาวนาเกสาโลมา ฉันทะวิริยะ เราเรียกว่าเรามีความเพียรอยู่ในใจ มีโยนิโสน้อมนึกอยู่ น้อมเข้ามา จิตตะเอาใจใส่ในธรรมที่เราปฏิบัติ คือเวลามีฌานอยู่ก็รู้ว่าฌานนี้มัน ถูกต้องสมบูรณ์ไหม นึกให้ ตรวจดู ถ้าเห็นนิมิต เห็นรูปต่างๆก็ดู ว่ามันเป็นรูปอะไร แล้วก็รู้ นิมิตหมาย ว่า แปลว่าอะไรความหมายว่าอะไร ถ้าไม่เข้าใจก็เฉยๆ อย่าไปคิดให้มันยุ่ง หรือคาถาที่ว่าที่ของหลวงพ่อเนาะไม่รู้จังหัวมัน ถึงเวลารู้เอง เพียรให้ ทำฌานให้แข็งก็แล้วกัน คืออันนี้แหละ ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรจะรู้หมดทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ มันค่อยๆรู้ขึ้นไป เมื่อทำขั้นต้นนี่ฉันทาวิยะไอ้อิทธิบาทสี่นี่ไม่ทำขั้นต้น โพธิปักขิยธรรมขั้นต้น พอขึ้น พละห้า ก็สูงขึ้นไปอีก สติแก่กล้าขึ้น พอถึงโพชฌงค์ ก็ยิ่งแก่กล้าขึ้นสติอยู่หน้า ธรรมก็ยิ่งสูงขึ้น ยิ่ง มีความเข้าใจขึ้น กับ สิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่ได้เห็นจากรูปนิมิต จนรู้ชัดว่าเป็นอะไร มันค่อยๆรู้ขึ้นมา การรู้ก็อาศัยประสบการณ์ จากเมื่อเห็นอะไรก็สังเกต เห็นใกล้ก็เห็นรู้ได้เร็ว รู้เรื่องอดีตรู้เรื่องอนาคตรู้เรื่องปัจจุบัน ที่เห็นมันรู้ได้สามการ คืออะไรจะเกิดขึ้นวันต่อต่อไป มันก็เห็นได้ ฉันว่าบ้านเมืองจะเกิดไม่ ร่มเย็นเป็นสุข จะมีการรบราฆ่าฟันกันหรือ มีเรื่องราวในบ้านในเมือง มันเห็นนิมิตขึ้น นิมิตก็คือเห็นคนมันรบกันนั่นแหละ เอาอาวุธ ออกมาเคลื่อนที่เช่นเครื่องบินบินร่อนเครื่องบินรบ รถถังรถเกราะอะไรออกมาวิ่ง แบกปืนสะพายกันเดินแถว ประมาณนั้นแหละ บางทีก็เห็นยิง <coughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเลย เห็นไรแรก <coughs> ครั้งที่หลวงพ่อเห็น <coughs> ชาวบุกกัมพูชา ชาวกัมพูชาบุกไทย ก็เคยเห็น ไม่ได้ วันนี้ก็เน้นหนักในเรื่องโยนิโส แล้วการที่เราปฏิบัติธรรมและฝนอยู่ เพียรอยู่ อย่านั่งทำอย่างเดียวอยู่ ตลอดไปหรือนั่งแล้วไม่รู้อะไรไม่รู้จิตไปไหนไม่รู้อย่างนั้นโมหะ หรือนั่งหลับครึ่งหลับหลับหลับตื่นตื่น นั่งโมหะ ถ้าเรามีสติดีอยู่ตลอดแล้ว มันไม่หลับ แต่ที่ง่วงง่วงมันก็ไม่ง่วง การที่ปล่อยจิตเข้าสู่ภวังค์ เคลิ้มเคลิ้ม มันก็ง่วงแหละ <coughs> พอจิตเข้าสู่ภวังค์ วิธีแก้เอาทางสองโยกมันมากเข้า โยกให้แรงเข้า เพื่อให้จิตมันหยาบขึ้น มันก็ไปตกภวังค์ ต้องแก้มันด้วยเอาธรรมแก้ ไม่ใช่นั่งคิด ทำไมให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องแก้โดยธรรม หรือถ้ามันง่วงก็ถอยออกมาเสีย ถอยออกมาก็เลยขึ้นฌานสอง ใหม่ พาไปใหม่ พาไปตรงที่เดิม ที่เราวิปัสสนา แต่ยังก็ยัง ง่วง ก้าวพ้นไป โอเบกขาเลย ให้มันพาไปแข็งแข็งอยู่เลย แต่ ถ้าไปตรงที่เคลิ้มเคลิ้มแล้วปล่อยลงไปเคลงมา ไม่ว่า มันจึงหลับตื่นระวัง ใช้ไม่ได้โมหะ นั่นพยายามปฏิบัติธรรมย้ายจิตก็อยู่ในข่ายโมหะได้ ตลอดเวลา แต่หลวงพ่อเคยเห็นเคยนั่งมาเมื่อก่อนที่ปฏิบัติเข้มงวดอยู่ คือรู้สึกว่า นับ เวลาตั้งแต่นั่งหลับพอหลับตาปุ๊บ จิตของเราเนี่ยจะตึงสติของเรา จะตึงเหมือนกับขึงเส้นด้ายไว้ตรงข้างหน้า บางครั้งก็เห็นเป็นนิมิต เป็นเส้นด้ายสีขาว เป็นตึงเป็นเส้นดิ่ง หย่อนมาอยู่ตรงหน้า นั่นหมายว่าสติกล้า ถ้าสติกล้าแล้ว เรื่องจิตก็ภวังค์ไม่มี หรือจะหลับก็ไม่มี นี่เป็นหลัก การเข้าออกหลายครั้งหลายหนไม่ผิดอะไร อย่าทำซ้ำซากในสิ่งที่ไม่เป็นผล นั่งแล้วก็ไม่รู้อะไรไม่เห็นอะไร ไม่ได้ละอะไรไม่เป็นเรื่อง ทำ มันไม่จะเป็นวิปัสสนาอะไรมันนั่งส่งๆอย่างนั้น วิปัสสนาต้องรู้ต้องละ ใครบ้าง นั่งเข้าไปไม่เจ็บเอวเจ็บหลังเจ็บก้น ปวดมันเมื่อยไม่มีต้องมี หรือนึกคิด ไม่มีไม่มีต้องมี การละความนึกคิด ละการเจ็บการปวดการเมื่อย ละความเกลียดคร้านละความคิด เรื่องต่างๆบางทีคิดเรื่องอิจฉาผู้อื่นบางทีคิดถึงความทะเยอทะยาน อยากจะได้อยากจะเป็นนั่นเป็นนี่อะไร หรือคิดอยากจะไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะไร มันมีมันจะมี ถ้าตอนจะขึ้นพูดชงเห็นตรงนี้ เป็นต้นใหม่ๆมันเอาแล้ว มันเรื่องหาเรื่องมาเกิดจากเรื่อง ถ้าไม่เกิดจากรูปเกิดจากเสียง จากกลิ่นจากรสก็เกิดจากเรื่องต่างๆที่จิตมันนึกคิดเรียกว่าธรรมารมณ์ งั้นละทุกอย่าง จนกระทั่งรู้สึกไม่มีอะไรแตะต้อง กายก็ไม่เจ็บไม่ปวด จิตก็ไม่มีนึกคิด พอดีแหละ หยุดให้หยุดนิ่ง ไม่โยก เฉย ถ้ามันพร้อม มีปัจนาแก่กล้าปัญญาเพียงพอ มันก็รวมลงเอง เราไปรวมไม่มันไม่ได้เกิดธรรมะ รวมเอง มันทำประยุทธ์เอง จิตมันรู้เอง พร้อมอะไรมันก็ลงจบ